สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตานะเจาะความรักของคนทั้งเจ็ดวัน ในช่วงระยะเวลาที่คุณเปิดดูเนี่ยไปเรื่อยๆจนถึงประมาณเดือนกรกฎาคม หลังจากนั้นเราจะมีการทำนายให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ การทำนายครั้งนี้เราจะมาทำนายคนที่เกิดวันเสาร์เรามาดูความรักของคนที่เกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วคนที่คบกันอยู่ รวมทั้งคนที่เป็นโสดเรามาดูซิว่าความรักในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ อย่าซีเรียสกับการดูนะ ส่วนการทำนายสถานการณ์ทั่วไปก็ดูให้แล้ว ในรูปแบบของ สิบสอง ราศี เรื่องความรักก็ทำนายให้แล้ว สิบสอง นักษัตรก็ทำนายให้แล้วนะคะ ใครหาไม่เจอถามมาได้นะ หรือดูในลิงก์ข้างล่างเนี่ยนะคะ ถ้าไม่มีหรือว่าหาไม่เจอก็ถามมา นี้เรามาดูซิว่าคนวันเสาร์เป็นอย่างไรบ้างในเรื่องความรัก ในสถานการณ์ช่วงนี้รู้สึกว่ามันกำลังตัดสินใจว่าจะเลือกเส้นทางไหนดีนะ อยากจะมีใครสักคนอยากจะตัดสินใจ ไม่อยากจะผิดพลาดในการตัดสินใจ ตัดสินใจในเรื่องของความรัก ยังไม่มั่นใจตัวเองว่าจะเอายังไงกับชีวิตความรักครอบครัวนะ ชาววันเสาร์จริงๆแล้วนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ขี้บ่นหน่อยนะ หรือหูเบาหน่อยนะ แต่เขาก็มีความอดทนสูงนะ ในเรื่องของความรักนะ แต่ถ้าจบก็คือจบ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ แต่ถ้ายังไม่ไปไหนเขาก็ต้องทำให้ถึงที่สุดนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย ขี้บ่นบ้าง งุนงิดบ้าง นิดๆหน่อยๆนะ แต่ก็ถือว่าอดทนในเรื่องความรักนะ สถานการณ์ของของคนรักรู้สึกว่าจะ อืม จะค่อนข้างจะเป็นคนที่สร้างเงื่อนไขในเรื่องของความรักมากนะ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่ได้ แล้วก็ค่อนข้างจะมีปัญหาทะเลาะกันกับความขี้งกบ้าง หรือกับการที่แบบประหยัดอดออมเนี่ยชีวิตครอบครัวนะ แต่อยู่กันด้วยเหตุด้วยผล ถึงแม้ว่าสถานการณ์ของชาววันเสาร์เองบางครั้งก็รู้สึกว่าอยากจะเงียบ ไม่อยากจะพูดอะไรอีก ไม่อยากจะช่วงชิงหรือเบื่อกับการที่จะเดินทางไปเป็นลักษณะของการเดินทางไปมาหาสู่โดยบางท่านอยู่ไกลกัน แต่ความรักก็ยังตัดกันไม่ขาดนะสำหรับชาววันเสาร์เอง ในสถานการณ์อนาคตเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีข้อตกลงที่ดีร่วมกันนะบางท่านอาจจะถึงขั้นแต่งงานเลยก็ได้นะ หรือขั้นตกลงกันแบบใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหรือเปิดตัวโดยเฉพาะคนที่คบกันเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ของคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วนะ จริงๆแล้วคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วนี่ค่อนข้างจะอดทนสูงมากควบคุมอารมณ์ที่หงุดหงิดไว้ก็ดีนะคะรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยกับความรักบางท่านอยู่ระหว่างการตัดสินใจจะเอายังไงกับชีวิตครอบครัวคนอาจจะมีการฟ้องร้องหรือถึงขั้นที่จะ เป็นเรื่องความกันในเรื่องความรักใบยงใบหย่าถึงขั้นนั้นนะ ทะเลาะกันอย่างหนักด้วยนะคนที่มีครอบครัวเนี่ยนะมันเป็นดวงข่มกันด้วยนะ แล้วกับปัญหาที่ปกปิดหรือปัญหาที่แบบ อาจจะ ในลักษณะของการประหยัดอดออมหรือการเคี่ยวเกินไปที่อยู่กันเป็นครอบครัวนะ นะหรือมีเรื่องราวปกปิดดวงข่มกันนะ นะ แต่ความสัมพันธ์อยู่ด้วยกันแบบ มันมีเหตุผลนะถึงจะอยู่ด้วยกันนะถึงแม้จะมีปัญหากันหรือบางหรือบางทีถึงขั้นที่จะฟ้องร้องยังไปหย่ากันเลยก็มีนะ แต่ก็มีเหตุผลที่จะต้องทำแบบนี้อย่างไรก็ตามนะถึงแม้จะมีปัญหาอย่างนี้เข้ามาแต่ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ดีต่อกันอยู่นะ นะถึงแม้ว่าบางท่านอาจจะเลิกลากันไปหรือแยกกันอยู่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ นะประมาณนั้นนะสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ย ในสถานการณ์ที่ช่วงนี้ไปถึงประมาณกรกฎาเนี่ย นะ ส่วนสถานการณ์ของคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยความรักรู้สึกว่ามีการ ก้าวหน้านะหรืออยากจะให้มันก้าวหน้าถึงขั้นที่จะไปเปิดตัวหรืออยากแต่งงานแล้ว แต่มันติดปัญหาที่คนรักยังสร้างเงื่อนไขอยู่อันโน้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ ไม่ดี นะความพร้อมเนี่ยอยากจะเปิดตัวอยากจะแต่งงานนะ คนที่คบกันเนี่ยยังรักกันถนอมน้ำใจกันหรือ มากเลยนะ อืมบางท่านอยู่ไกลกันหรือไกลกันถึงต่างประเทศเนี่ย นะ สิ่งที่มันเป็นปัญหาก็คือ การตกลงที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหรือเงื่อนไขต่างๆที่ในการตกลงที่จะสร้างอนาคตร่วมกันก็คืออาจจะซื้อ บ้านซื้อรถอะไรเนี่ยนะอาจจะมีปัญหาลักษณะที่ยังขัดแย้งกันในตรงจุดนี้อยู่นะ หรือการที่จะไปเปิดตัว บางท่านอาจเป็นคนรักในเครื่องแบบหรือชาวต่างชาตินะคนที่คบกันเนี่ย นะมีโอกาสนะที่จะแต่งงานในอนาคตแต่ก็ยังมีสิ่งที่มัน อ่า เป็นปัญหาก็คือในลักษณะของการอ่า เขาเรียกว่าสร้างหลักทรัพย์สร้างความมั่นคงร่วมกันนี่แหละบ้านรถอะไรเนี่ยยังยังยังขัดแย้งกันอยู่บ้างแต่ก็สามารถที่จะตกลงกันได้นะ คนที่มีครอบเอ่อคนที่คบกันเนี่ยจะเป็นเนื้อคู่หรือเป็นเอ่อเป็นอ่าคู่ครองที่ดีต่อกันนะ นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีบ้างนะ มีเรื่องมีราวต้องทะเลาะกันบ้างแต่ก็ยังตัดกันไม่ขาดนะคะสำหรับคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกัน นะ ถือว่ายังเป็นดวงยังเป็นดวงคู่ครองที่ดีต่อกันอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูคนที่เป็นโสดบ้าง คนที่เป็นโสดจริงๆแล้วความรักของเขาเนี่ย บอกได้เลยนะ เขามองความรักก็คือผลประโยชน์ ใครที่ให้อะไรกับเขาคือเขาจะมองคนอย่างเฉลียวฉลาด เพราะเขาเบื่อกับการที่เขาจะต้องแบบ เคยมีปัญหามาก่อนหรือเบื่อหน่ายกับความรัก ใครสักคนเข้ามาเนี่ย จะต้องให้อะไรกับเขานะ ต้องรักเขาแบบอย่างจริงใจ นะคะ แต่ว่าคนที่เข้ามาค่อนข้างเขาจะก็มีข้อ เงื่อนไขของเขานะ ก็คือเขาก็สร้างกำแพงเหมือนกัน คนที่เข้ามาค่อนข้างจะเป็นคนที่มีฐานะตามที่ชาววันเสาร์ต้องการเลยแหละ นะ มีฐานะแต่ว่าค่อนข้างจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เอ่อขี้หงุดหงิดนะ ขี้หงุดหงิด เพราะนั้นต้องรับกับคนนี้ให้ได้ต้องปรับตัวเข้ากันให้ได้นะสำหรับคนที่เป็นโสดเนี่ย คนที่เข้ามาเนี่ย เพราะเขาจะสร้างเงื่อนไขสร้างกำแพงกับเขามาก เพราะเขาถือว่าเขาเคยมีปัญหาเขาเครียดมากนะเรื่องความรัก เขาจะจริงจังมากเลย แต่ชาววันเสาร์เองค่อนข้างจะไม่ค่อยจะอะไรมากมายขอให้เขาแบบมีอะไรให้ นะ หรือว่า คอย support หรือคอยดูแลหรือมีความจริงใจต่อกันเนี่ย ในความสัมพันธ์ถือว่าดีนะ อนาคตมีโอกาสพัฒนานะคะสำหรับคนที่เป็นโสด บางท่านอาจจะเป็นรักต่างวัยหรือคนในเครื่องแบบนะ นะ แต่ก็ยังคุยกันยังยังมีเรื่องกักกักกันไว้อยู่ ยังมีกักกักกันไว้บางบางทีคุยคุยหายหายเงียบเงียบไปเนี่ย แต่ก็ยังไม่ไปไหนนะ แต่ก็ยังคุยคุยบ้างหายไปบ้าง แต่ก็ยังกลับมา ถือว่าเป็นคู่ครองนะ เข้ามาช่วงนี้คนที่เข้ามาคุยกับชาววันเสาร์ช่วงนี้ถือว่าเป็นคู่ครองที่ดีต่อกันอยู่ นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ อย่าซีเรียสกับการดูนะคะ ดูเป็นแนวทางไป นะ สิ่งที่ดีก็เป็นกำลังใจ สิ่งที่เป็นปัญหาก็ตั้งรับกับมัน แก้ไข นะคะ สรุปให้กับชาววันเสาร์นะคะ ความรักของชาววันเสาร์ช่วงนี้มันเป็นในลักษณะของ อ่า การตัดสินใจ นะ การตัดสินใจ นะคะ ถึงแม้ว่าชาววันเสาร์จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้บ่นบ้าง หรือว่าหูเบาบ้าง แต่เขาก็ อดทนกับความรักมาก แม้ว่าคนรักจะเป็นคนที่ ชวนทะเลาะหรือสร้างเงื่อนไขมากมาย จะทำอะไรก็นู่นนี่นั่นหนึ่งสองสามสี่อะไรประมาณนี้เงื่อนไขของเขา แต่ความสัมพันธ์ถือว่า อยู่ด้วยกันด้วยเหตุด้วยผล มีปัญหากันก็สามารถที่จะตกลงกันได้นะถือว่าเป็นเนื้อคู่หรือเป็นคู่ครองที่ดีต่อกันอยู่นะคะคนที่เกิดวันเสาร์ในระยะนี้นะคะ บางท่านอาจจะคุยคุยบ้างหายไปบ้างแต่แต่ก็ยังตัดกันไม่ขาด มีโอกาสได้แต่งงานนะคะสำหรับคนที่คบกันอยู่ นะคนที่เป็นโสดก็มีโอกาสพัฒนา นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะก็ถือว่า ความรักของคนที่เกิดวันเสาร์ถึงมีถึงแม้จะมีเรื่องราวบ้างหรือคนรักมีเงื่อนไขมากก็ตามแต่ก็ถือว่านะเป็นยังเป็นคู่ที่ดีต่อกันยังตัดกันไม่ขาดถึงแม้จะมีปัญหาอยู่บ้างก็ตามแต่ก็สามารถที่จะคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ สำหรับการทำนายคนความรักของที่เกิดวันเสาร์ก็คงประมาณนี้นะคะ นะคะอย่าซีเรียสกับการดูนะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะ ชอบกันยังไงก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะจะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ